ลองคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ นายมัวรออะไรอยู่ล่ะ
แกทำอะไรน้องสาวฉัน
เดี๋ยวบอกให้ว่าคิดถึง
เรายังเป็น พี่น้องกันอยู่ไหม
ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นได้
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็อยู่กับ LoL Wild Rift กันอีกครั้งนะครับวันนี้เนี่ยดอยจะมาเล่นตัวของ Vi กันให้ดูเนื่องจากล่าสุดนะทาง Riot เนี่ยได้ประกาศการจะฉายตัวของซีรีส์ Arcane นะซึ่งในตัวของซีรีส์เนี่ยมันจะประกอบด้วยเนื้อเรื่องของตัวของ Vi แล้วก็ Jinx เป็นหลักนะครับวันนี้ดอยก็เลยถือโอกาสมาแนะนำแนวทางการเล่น Vi กันไปเลยเนื่องจากในซีรีส์เนี่ยตัวของ Vi เนี่ยก็จะได้เล่าประวัติช่วงก่อนที่ Vi จะเป็นตำรวจนะบน Piltover นะครับเพราะงั้นก็มาดูดีกว่าว่าตัวของ Vi เนี่ยเล่นกันยังไงซึ่งในตัวของแอนิเมชันเนี่ยตัวของ Vi ก็จะมีบางช็อตนะที่ได้ใส่ Hextech Gauntlet เหมือนกันนะเพราะงั้นก็เพื่อเป็นการทำให้เราอินมากขึ้นนะวันนี้ดอยก็จะมาแนะแนวทางในการเล่นตัวของ Vi กันนะครับไปครับไปรับชมกันเลยดีกว่าสำหรับ Vi ในเวอร์ชันนี้นะฮะก็จะเล่นเวอร์ชันไม่ใส่ skin นี่แหละสวยกว่านะครับไปลุย มีตาด้วยปะ มาไปก่อนแล้วกัน โอ้ไปแล้วหนึ่ง วอดหมดละ เขาไม่น่าจะเห็นเราปะอีฟลินอะ เป็นไปได้ว่าเขาจะอยู่อีกฟากหนึ่ง จะเดินไปเช็คก็ได้ไม่เสียหาย เอ้ยไม่ตีเหรอ ฉันมานะเพื่อน เรียบร้อยสองอัน เอ็มครัวโอเคมึงเห็น มึงโชว์โชว์อีโมให้ด้วย มึงสู้ไปเลยมึงสู้ไปเลยไปละ ที่ผ่านแล้วมันเห็นเราด้วยโอ้โหเดินเกม พังปังปีนาศ ควรจะต้องไปช่วยบนกันวะบนโดนกระทืบรัวๆเลย ไม่นะทุกเลนแพ้เลนหมดเลย โอเค ได้คิวมาก่อนถือว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันสำหรับการที่ต้องไฟมังกร เฮ้ยผมเมื่อกี้ยกสองเนี่ย จุ๊บ ไม่รอดว่ะเพื่อนฝากด้วยมะเร็งมะเร็งมะเร็งสับมัน เอ้ยสวย เอามาปาเดีย เว้นไล่มันเปิดดาบปาดเลยปาดเลยตายแล้วปาดเลยปาดเลย กลัวเขาไม่ตาย สวยเอ้ยเอ้ยว้าวว่ะแต่ว่าการทำเกมของเรามันช่วยเพื่อนได้เหมือนกัน จริงๆมันก็อยู่ที่ว่า เราโฟกัส object ดีแค่ไหนแหละประเด็นเลย เป็น jungle เนี่ย มาไม่ทัน ขอนะเพื่อน อีฟลินอยู่บน อุ้ยหูยแฟด โหตายเลยยับไม่ค่อยดีว่ะเมื่อกี้ ว่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนติเพื่อรับชามนะจะไม่โดนชาม สวยอยู่นะเมื่อกี้ มังกรไหมวะ ทั้งไฟทั้งไอ้นี่เลยวะ นี่แต่เราลืมเอาสแกนมา อะไรมั้งเพื่อนๆน่าจะ สแกนให้เราปะวะ โอเค สวย โอ้โห เอสว่ะ มาว่ะ วีกูดว่ะตอนนี้วีกูด อืมเมื่อกี้แบบว่าเราแบบว่ากดกดอันติให้ตัวยาโสรัวๆออกกันเวกกันไป แลกไป เปิดดาบเลยมันดุเกิน เอาวะ เอาวะเริ่มเริ่มเป็นงาน โอ้โห <laughs> ชกแล้ววิ่งหนีเลย ของจริงของจริง โอเค เอาไปกับหมัดหนึ่ง
Enemy turret destroyed.
นี่เลยถ้าช่วยเพื่อนสุดโหด
Killing spree.
ปุ่มเดียว หยุดทุกการเคลื่อนไหว นี่ไงดุ
Rampage.
ดุเกินโอ้มาเลยกูมีตาตะเก็ตชกแม่ง
Double kill. You are unstoppable.
Unstoppable ว่ะ ดุเกินนะดิ <laughs> มาดิวัยรุ่นเลยอันนี้อันนี้ไม่ได้พกมีดอันนี้พกหมัดไปสองข้างมาดิวัยรุ่นนี่ยิงไงต่อย
Enemy turret.
กูลืมซื้อสแกนเนี่ยเนี่ย
Enemy turret destroyed.
ไม่เป็นไรเราไม่มีสแกนก็ได้แต่เราแต่เราได้ สแกนมันก็แค่ เลน เฮ้ยดุเกิน
Rampage.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยรอดเหรอ
Double kill.
เฮ้ยมันรอด
Unstoppable.
ได้ด้วยปะเนี่ยได้ได้เทคตันด้วยโอ้โห
Godlike. Double kill.
ยาวจบเลยปะเนี่ย
Legendary. Enemy killing spree. Shut down.
ดาวแล้ว
You are dominating.
ฟิแฟดเลยไม่ได้
Enemy turret destroyed.
เราเอาเยอะไปปะวะอาจจะเยอะไปหน่อยไม่เป็นไร ได้เพื่อนจบได้มันก็คุ้ม
Enemy turret destroyed.
ลุยเลยเพื่อนจบมันเลยอย่าทำให้เขาทรมาน
Connected. Shut down.
Shut down. Eight.
แปลกแปลกยังไม่แปลกไม่แปลก
Legendary.
ตีตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย นี่คนตีป้อมเลยวะทุกคน ทุกคนสนใจการตีฮีโร่แล้วและก็ไม่จบนะครับช็อตนี้โอเค ปล่อยกดข้ามไปครับเราออกอะไรดี เอาเรียกแล้วกัน โยน <laughs> เพื่อนบอกว่ายังไม่อยากจบอ่ะดิจบแล้วเดี๋ยวง่ายไป เรียบร้อยนะครับช็อตนี้ มาแล้วความเกิดจัดรัสเซียไนจีเรีย
Enemy slain. Killing spree.
กูจบให้นี่มันไม่ยาก การตีป้อมมันไม่ยาก <laughs> แค่มึงไม่ตี
Three.
<laughs> ทำไมไม่ยอมตีป้อมกันวะก็ยังเอาต่อยไปสองหมื่นหนึ่ง ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำแนวทางการเล่น Vi ในวันนี้ก็เป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างจะเก่งมากในตำแหน่งของ jungle นั้นเนื่องจากเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับชาร์จต่อยชาร์จต่อยนะครับค่อนข้างอึดนะครับเก็บ object เก่งนะครับจังหวะไล่ฆ่าค่อนข้างจะง่ายนะ ulti นี่ล็อกหัวได้หนึ่งตัวเลยนะฮะหรือถ้าต่อยหมัดโดนเนี่ยไม่ต้องใช้ ulti ก็ค่อนข้างอาจจะฆ่าได้เลยก็ได้นะ ซี ซี ค่อนข้างดีนะ damage แรงนะครับความอึดระดับปานกลางนะครับก็ทราบวายเนี่ยดอยมองว่าก็เล่นได้ยาวๆนะสำหรับ jungle ตัวนี้นะฮะแล้วก็สำหรับตัวของซีรีส์ Arcane เนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถรับชมกันได้นะมันเข้าฉายในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับก็ไม่นานมากนะครับหลังจากที่ลงคลิปน่าจะไม่นานมากสามารถดูได้ทาง Netflix นะครับอะไรอย่างนี้นะครับคิดว่าน่าจะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับเพราะงั้นก็มารอติดตามกันเลยสำหรับเนื้อเรื่องของ Vi ใน Arcane กันนะครับวันนี้ดอยก็แค่นี้ฝากไว้ด้วยสำหรับซีรีส์ Arcane นะครับครับกันเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน